เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ FC คะ มายิ้มรับอรุณกับความสดชื่นยามเช้าเข้าสู่หน้าหนาวค่ะ FC เช้ามืดวันนี้นะคะ 16 องศาค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ FC แล้วก็ เราอย่าลืมส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็พลังต่างๆ หรือว่าเป็นสิ่งของนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ของเราด้วยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เดือดร้อน แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตด้วย แล้วก็สิ่งของที่เสียหายมากมายเลยนะคะ ก็ยังรอความช่วยเหลือจากพี่น้องคนไทยนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ช่วยกันส่งกำลังใจและก็สิ่งของต่างๆ ไปช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ของเรานะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มาชมความน่ารักนะคะของหลานๆของเราอีกเช่นเคยค่ะ FC คะมายิ้มรับความน่ารักสดใสนะคะของเด็กๆ แล้วก็ส่งการทำงานของย่านกด้วยนะคะ แล้วย่านกก็นำบุญมาฝาก FC ทุกท่านทั่วโลกเลยย่านกจะพูดเสมอย้ำเสมอว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ย่านกไปทำบุญนั้น FC ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญนี้ทุกบุญและทุกบาททุกสตางค์นะคะ รับบุญด้วยกันกับย่านกค่ะ FC แล้วก็ชมกิจกรรมกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่กรุณาช่วยกดติดตามและช่วยชมคลิปของย่านกทุกคลิปค่ะ ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจน้องสิลูก ชื่นใจ อ่ะชื่นใจ อุ้ย อุ้ย น้ำลายจืด ชื่นใจ อ่ะชื่นใจ ชื่นใจอุ้ย ชื่นใจอุ้ยแอบดูแอบชั่วโมงแอบดู
ก็บอกอย่าเพิ่งไปมัน
อยากปูรุดอยากปูรุดอี อี อี อีไอไอไอ
ไม่ยอมให้อุ้มสักทีนะ
เอ๊ะลองดิเนี่ยลองทำท่าจะอุ้มดิเนี่ย เพราะปกติปู่คมเขาจะมายืนตรงนี้เขาจะให้อุ้มอ่ะ ไปเที่ยว ไป
ยิ้มยิ้มเล่นด้วยเล่นเดี๋ยวไม่ให้อุ้ม ไปเที่ยว
ไป ไป ไป
กลัวอะไรนะ
ไป ไป
อ้าวไม่เกี่ยวดีกว่าเนาะเที่ยว
แต่เล่นนั่นแหละมังกรก็เล่น อ่ะไปไปปูรุดรับไป
ปากมันเป็นลอยๆอย่างนั้น
ลม อันนี้ประตู ดึงมาปุ๊บ อันนี้
ปู่ไปแล้วอะปู่จะอุ้มไม่ให้อุ้มอะ ปู่จะอุ้มไม่ให้อุ้มอะ
เจ๊เอ๋
แม่ดิชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจเอาแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วตึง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  อีกกระต่าย เอาแล้วเอาแล้วแย่งน้องแล้ว
เป็นอะไรกับของน้องอะ
เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยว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 เออ เฮ้ เนี่ย ย่าจะไปตัดหญ้าที่สวนกล้วยหลังบ้านหนูนี่แหละ ย่าจะไปตัดหญ้า พลอยเอ้ยพลอย เอาขนมไปลูก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ 8คนป่ะนับดูดิลูก บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อันนี้ของมิเกล อันนี้ของมิเกลค่ะ ขนมมิเกลค่ะ ขนมมิเกล อยากจะไปตัดหญ้าเตรียมเครื่องตัดหญ้า
ใหม่เลย
ใบป้ายแดง ปูออกให้ ปูถอยรถตัดหญ้าให้ เออมาเอาอีกไหมลูก อุ้ยนี่แตกกันเนี่ย นี่แตกเลย เด็ก เอามา ก่อนหลับเหรอลูก
กำลัง
ย่าไปทำงานก่อนนะคะ ย่าไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยวย่าจะย่าตอนเย็น
ย่ามานะคะใส่ขนมแหละ
เกียว
มิเกลค่ะ
จุ๊บหน่อยนะ
สวัสดีค่ะไม่เอาหนูจะครับ
อืม เอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมมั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 ม มัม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  มาเร็วเร็วเร็วบุญรุน บุญรุนเอาขาขึ้น เป็นวัยรุ่นเลยเอาขาขึ้นบุญรุนบุญรุนบุญรุน มัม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  มัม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  อย่าแอบอย่าแอบ อย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบ จ๊ะอี จ๊ะอี อุ้ยมิเกลเพิ่งตื่นค่ะ เมื่อเช้าตี 5 16 องศา มิเกลแก้มแดงอ่องต้องเลย
ยาวแล้ว2 ชั่วโมง
เออ นอนตื่น 5 โมงเย็นอะไรลูก
นกอ๋อ
โอ้นกนกนก
มิเกลตื่นแล้วก็ต้องล้างหน้าสิ
ล้างหน้ายังไงคะมิเกลล้างหน้ายังไง
ล้างหน้ายังไง
ล้างหน้ายังไงนะ ล้างหน้าให้ย่าดูสิคะ <laughs> ยังงงงอยู่ค่ะ แก้มแดงอ่องต้องเลยลูก <laughs> เกล ดูดิแก้มแดงอ่องต้องเลยนี่
ล้างหน้า
<laughs> ล้างหน้าสิลูก ล้างหน้าล้างหน้า
งง
<laughs> ยังงงอยู่เพิ่งตื่น <laughs> มังกรมาตรวจบ้านแล้วมาตอนตรวจงานแล้ว พอก่อแล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง
เร็วมาก
ช่วง เปลี่ยนกันเอ๊ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอันนี้บ่มเนี่ยพอบ่มแล้วเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ บ่มแล้วก็เขาก็จะมีน้ำระเหิดระเหยออกมา
ย่านก
ให้ความ
ต้องลดไหมลดทีเดียวตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่ต้องลดเลยถ้าบ่มผ้ายางอย่างนี้ไม่ต้องที่เขาลดน้ำมันก็คือเขาไม่บ่มผ้ายาง
ไม่ต้องลดเลย
ไม่หุ้มผ้ายางแล้วเขาก็ต้องรดน้ำทุกวัน แต่ว่าถ้าโบราณเขาไม่ลดเขาก็จะเอา
แต่ก็คือน้ำเปล่า
กระสอบอะจุ่มน้ำแล้วก็มัดผูกไว้แล้วก็นานๆเขาก็ฉีดแต่เนี้ยไม่ต้องบ่มเลยเขาก็จะมีน้ำระเหิดระเหยออกมาทุกวัน เนี่ยก็จะมีออกมาอย่างเงี้ย ทุกวันก็คือระบบภายในกับภายนอกอ่ะเขาก็จะซึมซับเข้าหากันทำให้ไม่แตกระแหง เขาจะสม่ำเสมอ ก่อนตรวจงานไว้นะลูกวิศวกรใหญ่อะลูก <laughs> ก็จะ ก่อขึ้นไปแค่ไหนก็จะถอดผ้ายางออกแค่นั้นคือก็จะบ่มเข้าไปทุกระยะ อันนี้ก็เททับหลังแล้ว คือเราไม่ได้ก่อดวดเดียวไงเททับหลังเสร็จแล้วตั้งวงกบตั้งอะไร แต่ว่าแผงที่เขายาวไปชนฝ้าเราก็จะก่อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเททับหลังอีก คือเพื่อความยึดโยงความแข็งแรง เกล เกลค่ะเกลอยากมาอยู่หลังนี้ไหมลูก <laughs> อยู่ติดสี่แยกแล้วค่ะ FC ย่าย่ายายายก็ห่วงหลาน <laughs> เนี่ยค่ะจะมีรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่เงี้ยค่ะ FC ตลอดเวลาเพราะเป็นสี่แยก เหมาะที่จะค้าขายค่ะ FC ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
น้ำไม่ท่วม
ไม่ถ้าน้ำท่วมตรงนี้นะหลังคาสองชั้นที่อื่นท่วมหมดเพราะว่าพื้นที่ของอำเภอเมืองก็คือมีตำบลปักโทกและก็ตำบลหัวรอที่เป็นพื้นที่ที่สูงที่สุด ไปเล่นยิมนาสติกแล้วตัวอ่อนอย่างเงี้ย
แม่นกมาทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ FC วันนี้เรามาทำบุญกัน FC เรารับบุญด้วยกันทุกคนย่านกจะมาซื้อขนมปัง และขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะไปแจกเด็กๆกันนะคะไปแจกหนูน้อยนะคะที่สถานพินิจกันค่ะ FC ไปลุยกันเลยค่ะ FC น้อย ยินดีต้อนรับค่ะ เยี่ยมพี่สวัสดีค่ะ ลูกสาว ขนมปัง ขนมปังเยอะๆเลยค่ะวันนี้ ขนมปัง หลายอย่าง 9 2 5 9 20อันนี้มีไส้ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะมีไส้ค่ะ
ทางนี้ค่ะปู่ โอ้ ไม่เป็นไส้อะไร สิโอเค ค่ะ ขนมปังผึ้งน้อยนะคะ FC สาขาภาคเหนือนะคะ มีทุกที่เลยนะคะ แต่ว่าที่พิษณุโลกเนี่ย มีในห้างสรรพสินค้านะคะ ทุกๆห้างเลยนะคะ แต่เนี้ยจะเป็นที่อยู่ใกล้ๆบ้านย่านกเนี่ยจะเป็นศูนย์ใหญ่ของผึ้งน้อยเลยนะคะ ขนมปังใหม่สดทุกวันค่ะ FC อร่อยมากๆเลย แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วเวลาเรามาซื้อเยอะๆทีละหลายร้อยชิ้นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะลดให้เรา 10% ค่ะ FC มีสินค้ามากมายหลากหลายเลยค่ะ ขนมแห้งขนมขบเคี้ยวของฝากของที่ระลึกนะที่รับประทานย่านกก็ซื้อไปแจกเด็กๆนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ FC ได้ แล้วค่ะปู่ ให้กำลังใจลูกๆหลานๆเรานะคะ ครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน ให้ FC ทุกท่าน FC ของย่านกทุกท่านนะคะ รับบุญกุศลด้วยกันนะคะ ในการช่วยเหลือลูกๆหลานๆที่ศูนย์เยาวชน ขอให้ FC ได้รับบุญด้วยกันทุกคนนะคะ ร้อยพวงมาลัยได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามฝีมือดีมากๆเลยค่ะ สวยงามมาก ละเอียดมากเลยค่ะเนี่ยสวยงามมาก เนี่ย อยากจะไปตัดหญ้าที่สวนกล้วยหลังบ้านหนูนี่แหละ อยากจะไปตัดหญ้า FC คะเครื่องตัดหญ้า สำหรับสุภาพสตรีอย่างเราฮะ มันจะเบาแรง ค่ะจับอย่างนี้ยกอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดีมากเลยค่ะ FC เพราะว่าย่านก เอากล้วยหอมทองมาปลูกไว้นะคะ พวกเขาอะไรต่ออะไรเขาก็จะมา พันที่ต้นหน่อกล้วยเราอะค่ะย่านกก็เลยเอาเครื่องน้อยๆเนี่ยมาไล่ตัด พวกเถาเลื้อยเถาอะไรเงี้ยค่ะ FC ทำงานง่ายค่ะมีล้อด้วยเบาแรงเราอะนะคะ <laughs> เบาแรงเรา นี่ค่ะ เบาแรงทำงานง่ายแล้วก็เขาเป็นแบตเตอรี่ค่ะ เราชาร์จแบตเตอรี่ ก็เหมือนเครื่องตัดหญ้าด้วยไฟฟ้าขนาดพกพาแบบมือถือ แต่ว่าเราไม่ต้องมายกเขาถือเขานะคะเพราะว่าเขามีล้อกลิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ FC เราก็ เลื่อนของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ย่านกก็เอามาตัดเพราะว่า กล้วยหอมทองที่ย่านกเอามา500หน่อนะคะก็ปลูกที่สวนไผ่ใหญ่แล้วก็อันนี้มาปลูกที่ หลังเรือนรับรองมังกรมิเกลค่ะเขาก็โตขึ้นมาก ย่านกก็เลยมาเอาเครื่องเล็กๆนี่มาตัดหญ้า FC ราคาไม่แพงด้วยนะคะปูเบ็ดเสร็จเซ็ตนี้เท่าไหร่คะปู น้ำหนักเบา ทำงานง่าย ราคาก็เบาค่ะ FC ราคาไม่ถึง1,000 บาทใช่ไหมคะปู่
ใช่แล้ว
ค่ะปู่ก็สั่งมาให้นะคะถูกใจย่ามากๆเลยเป็นของขวัญปีใหม่ให้ย่านกเลย เป็นเครื่องตัดหญ้าได้ออกกำลังกายค่ะ FC ถ้าพื้นที่ไม่เรียบเราก็ยกหน่อยๆนะคะ ใบเขาก็จะเป็นใบเหมือนฟันเลื่อยนะคะ FC ใบเขาก็มีหลายแบบนะคะ FC นะคะเป็นแบบใบตัดแล้วก็เป็นแบบใบฟันเลื่อยอะค่ะ FC มีหลายแบบด้วยนะคะก็บางท่านที่จะเป็นหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านเขาก็ใช้สามารถที่จะร้อยสายเอ็นได้นะคะ FC เพื่อความปลอดภัยเนี่ยค่ะประโยชน์ใช้สอยดีมากเลยค่ะ FC ถูกใจย่านกค่ะ อุ้ยถูกใจหลาย <laughs> เอาตังค์ให้500นะ ดูแลสุขภาพนะ ไปหาหมอนะ
ร่ำรวยขึ้นเยอะครับ
จ้ะไปหาหมอนะ ซื้อนมกิน
ครับ
กินนม
พี่นมผมซื้อมาไว้เรื่อยนม
เอาจ้ะกินข้าวไม่ได้ก็กินนมนะ โอเค
นะ
เอาตังมาให้สหายวัฒนาค่ะ FC ไปโรงพยาบาลข้าวก็กินไม่ได้นมก็กินไม่ได้
พี่ไม่มาครับ
ค่ะ
อยู่บ้าน
จ้ะ คุยกันก็ไม่รู้เรื่องค่ะ FC หูดับ <laughs> น่าสงสาร เดินก็กระย่องกระแย่ง FC ไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยซ่อมนู่นซ่อมนี่
ยังไม่ได้เก็บข้าวของยังไม่ได้เก็บเลย
น่าสงสาร FC
แย่ไม่ไหว
ดูแลสุขภาพ ดู
นอนกินนม
จะไปไหนกันนะ
อะไรลูก
โอ้ มีที่นั่งที่นอนอย่างดีเลย มีที่นั่งที่นอนอย่างดีเลยเหรอครับ ไปไหนอะลูก หอมกันก่อนชื่นใจก่อน ชื่นใจเฉยๆก็พอ ไม่ต้องออกมาหรอกอยู่ในนั้นแหละ
ไปไหนอะลูกนี่ยังยองจะออกอยู่เลย
จะออกนอกบ้านอยู่เลย ไอ้นี่ทำไงจะปีนออกนอก เอาชื่นใจทั้งสองคน ชื่นใจทั้งคู่เลย ย่า ย่า ไปเที่ยวกันก่อนนะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวค่อยมาเนาะ เดี๋ยวเขามาเจอกัน นะคะ เดี๋ยวให้มาเจอกันนะคะบ๊ายบาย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 เอา ไปกลับรถข้างใน
ย่านกทำอะไรกิน
ยานกจะทำแหนมหนังหมู ยานกก็เอากระเทียมลงไปโขลกก่อน โขลกกระเทียมเสร็จแล้ว ยานกก็เอาหนังหมูลงไปโขลก สูตรยานกต้องโขลกหนังหมู เพื่อหนังหมูจะได้ไม่แข็งกระด้างให้นิ่มๆนิ่มๆ เอาหนังหมูไปโขลกกับกระเทียม เกลือมาอ้อม โขลกให้นิ่มเลยนะคะ โขลกหนังหมูให้นิ่ม หนังหมูกับกระเทียม แล้วก็โรยเกลือค่ะ FC อย่าโรยเยอะนะ โรยเยอะมันจะเค็มเอาไม่อยู่ค่ะ โรยหน่อยเดียวพอ โรยเกลือลงไปแล้วก็โขลกย้ำค่ะ โขลกจับดูว่านิ่มหรือยังค่ะว่าหนังหมูนิ่มไหมค่ะ พอหนังหมูเริ่มจะนิ่มๆแล้ว ยานกเอาข้าวสุกลงไปใส่ลงไปค่ะ1 ทัพพีค่ะ หนังหมูซื้อมาเท่าไหร่อ้อมครึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลก็ใส่ข้าวสุก1 ทัพพีน้อยนะคะ ใส่เกลือแค่ครึ่งช้อนแกงพอค่ะ FC แล้วก็เอาข้าวสุกลงไปคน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 นะคะ คนในครกอร่อยค่ะ FC
ชิมไหม
<laughs> มีชิมด้วยเหรอ เหมือนตำต้มตำเลยไหมอ่ะ <laughs> ตำเพื่อให้หนังหมูนิ่มค่ะ
หอม
หอมนะ หอมกระเทียม นะคะ ออกมานะคะ สมัยก่อนถ้าเราทำแหนมอย่างเงี้ย ถ้าเราอยาก ทำเช้าทานเย็นเนี่ย ใส่ถุงเสร็จแล้วเอาไปตากแดดไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะน้ำยำแหนมน้ำแหนมนะเขาจะออกมาเปรี้ยวกำลังอร่อยเลยค่ะ FC เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่ถุงนะคะ ชิ้นครึ่งกิโลมาทำก็เลย ถุงใหญ่ไปหน่อย แล้วก็ใช้ตะแคงอย่างนี้ ถุงเขาใหญ่ไปหน่อย เพราะว่ามันเป็นถุงแกง แล้วก็พับก้นมาหากันอย่างนี้ แล้วก็บิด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 ค่ะ นี่ค่ะ บิดแล้วก็มัดยาง มัดเหมือนแม่ค้าแกงเลยเนาะ <laughs> แล้วก็ตัดปลายที่เหลือออก แค่นี้ค่ะ ครึ่งกิโล แหนมย่านกค่ะ ค่ะ FC เราต้องฉีดน้ำบ่มน้ำอิฐแดงเนี่ยนะคะ ฉีดให้อิ่มตัวเลยนะคะ ฉีดบ่มน้ำไว้อะไรไว้เวลาก่อนะคะ เขาจะอิ่มตัวแล้วมีการยึดเกาะ นะคะ ที่ดีค่ะ ไม่แตกลานด้วยค่ะ FC พอก่อเสร็จอะไรเสร็จแล้วก่อนจะฉาบเราก็ฉีดน้ำบ่มอีกนะคะอีก 2 วัน3 วันค่ะ FC
ค่ะ FC ค่ะท้ายคลิปยานกก็มี ยำแหนมนะคะหนังหมูนะคะ ปกติแล้วแหนมเนี่ยเขาก็จะใส่เนื้อไปด้วยนะคะแต่ว่า
เพื่อให้เขาอิ่มตัวแล้วก็ในการยึดเกาะ
อันนี้น้องอ้อมเขาอยากทานแหนมหนังหมูนะคะยานกก็เลย
ที่ดีนะคะ ทำให้ไม่แตกลานค่ะ FC
ทำอันนี้ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละท่าน
แบ่งกันนะคะ อันนี้ก็เททับหลังกันนะคะ FC
นะคะสูตรของใครก็ของใครตามอัธยาศัยตามที่ชอบ
แผนก
แต่สูตรของยานกก็คือ
จะจับเฟี้ยมจะฉาบรั้ว
ต้องตำนะคะใส่ครกตำเพื่อให้หนังหมูนั้นนิ่มเด้งอร่อยค่ะ
นะคะแผนกเททับหลังนะคะ เททับหลังก็คือเราจะไม่ก่อด่วนเดียวไปจนถึงฝ้านะคะ
เป็นสูตรของยานกโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็
ก่อขึ้นมาในระดับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ที่น่ารักของยานกทั่วโลกเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
80 เซนนะคะ เราก็จะต้องเททับหลังนะคะ
ก็ขอบุญกุศลที่ได้
เททับหลังก็คือจะต้องผูกเหล็ก
สร้างทำนั้นนะคะก็หนุนนำให้
เหล็กให้เรียบร้อยนะคะเพื่อเท
FC ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัย
ทับหลังก็คือเก็บเป็นแกนบนนะคะ
ที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังกันทุกท่านนะคะ
เป็นแกนกลาง เพื่อไม่ให้การแตกลานและการยึดเกาะที่แข็งแรงมากขึ้นค่ะ FC
คลิปนี้ยานกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เราพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
เราก็จะผูกเหล็กไว้อย่างนี้นะคะ
กราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แผนกเตรียมเททับหลังค่ะ FC